สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ
สบายดีกับสบายดีเด้อกับสบายดี FC บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กัปตันกะ <coughs> ตื่นมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง ปัดกวาดไอ้ปัดกวาดเนาะห่านบ่าวกัปตันนั่นแหละ ปัดกวาดแล้วก็สิถูพื้นในแม่น้องลิงเพิ่นพี่น้องสิถูพื้นในแม่น้องลิงเพิ่นแม่น้องลิงเพิ่นกะเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อวานนี่สระผมเบิดมือกับน้องบูมเนาะสระผมยืดผม ยืนเบิดมือ กัปตันกะสิถูพื้นเพิ่นมาเพิ่นกะสิได้อั่นเปิดเห็ดเลยเนาะบ่ได้มาปวดปาดเอ่อปัดกวาดถูพื้น
ไปกันเลยบอกกัปตันมันสวยเลยเดี๋ยวลูกค้าสิมา
ไป
ลูกค้ามาเจ้าพยังสิมาทูอยู่โง่มโง่มอยู่บ่
บ้าเมื่อวานนี่เด้บ่มีไผถูลูกค้ามา
สบายดีเด้อ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวกัปตันบ่ว่าจะเป็นอยู่ลาวหรือว่าอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะอยู่ทั่วโลกเฮาเลย สบายดีเด้อคลิปที่จะนำเสนอนี่ก็เป็นเรื่องดีพี่น้องซอยก็ทำมาหากินว่าสารกับบ่ท่านว่ามีรายได้ดอกพี่น้องกำลังมาสอนน้องบูมอยู่เนาะ
สอนน้องบู
มาสอนน้องบูม บอกกัปตันเพิ่นกะบ่แม่นกระตุ้นหมู่ได้พี่น้องเอ้ยให้หมู่กระตุ้นเพิ่นเห็นลูกค้ามาหลายว่านนี่แม่น้องลิงเมื่อย ยืนเบิดมื้อเขาก็บ่ได้กินป้าเมามาแต่มอบเงินกับบ่าวแพงก็มาเฮ็ดกับข้าวให้แม่น้องลิงกินเนาะแต่ว่าบ่ได้อั่นเก็บ เก็บภาพให้เบิ่งเนาะเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกค้ากินพร้อมอีกลูกค้าก็หิวข้าว <laughs> ลูกค้าสามคนเมื่อวานมายืดผม หิวข้าวน้ำกันกับสั่ง
ห้านนี้ห้านนี่ถือว่าบริการดีขนาดไหน
โอ้ บริการป้าเมาก็เห็นอกเห็นใจผู้อยากงาม
เออ ลูกค้าไงลูกค้าก็ได้กินเขาว
อืม แม่นเห็นอกเห็นใจสร้างแล้วก็เห็นอกเห็นใจอันผู้อยากงาม ก็มาเฮ็ดกับข้าวให้กินอีกเมื่อวานนี่
เออ
ป้าเมาจังได้เมื่อเฮือนเนาะ
ปัดแนวอะไรพี่น้องอันนี้ปัดกับตันปัดแล้วแต่มือเศร้าเลย
โอ้ย บอกกัปตันเพิ่นกามีกำลังใจขึ้นมาเพิ่นเห็นอันแม่น้องลิงฮูบสิ่งฮูบของมาห่วยสิเอาจริงแต่ว่านี่เพิ่นว่าเพิ่นก็ตื่นที่บาทนี่เนาะโอ้แม่น้องลิงบ่ธรรมดาตัวนี้
ให้อะไรอยู่สัวข้าวได้บ่ได้ให้อยู่เลย
บ้าคือว่าสั้นแม่นบ่มีบ่แม่นบ่มีเงินไปแต่งแม่น้องลิงบ่จังเว้าอั่น
และ
มื้อใดก็ว่าง
เว้ากันถ่าเจ้าของ
ไอ้บอยมารถฮุนไดอะ
แม่น้องลิง ฮะ
ไอ้บอยมารถฮุนไดบ้างเด้อแล้วให้หอบกลับไปเลยเลยสดเอา
อยู่สอนเอาได้อันนี้นะ
อะ
ห้ามน้องบูมแล้วกันย่ายไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มาพบมาพ่ออันอะเบิ่งร่วมๆกันผู้เคยเถ่ากระสอมปักไฟเนาะพี่น้องใส่ใส่งานหลายวัน
จ้างสร้างใหญ่มาเฮ็ดให้ว่าซั่นยังมาสอบเคยเฒ่าพี่น้องเอ้ย
อ้าวธรรมดาธรรมดาใส่ เจ้าอย่าไปเผาสางใหญ่เด้อเดียวเขาเสียเด้อเจ้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าอันอิหยังโอ้โห
บ่แม่น
ทางนี้ทางนี้บอกว่ายังไอ้สวิตช์มันบ่ดีว่าซั่น
มันบ่ได้เสียดอกสายมันดูด
สายมันหลุดสายมันหลุด
พี่น้องเอ้ยปัก
สายมันดูดซื่อ
เพราะอันเคยถามมาเบิ่งอะโอ้ยสายไฟกับจังแม่ยังเฮ็ดเพราะจำแจะนี่
ไม่ธรรมดาแหละวัยรุ่น
เออ บัดเวลานั่นน่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวเขาว่าปักเท่โอ้ย
อะ
บัดสายไฟเฮ็ดไอ้พ่อกระหลอก
อะ น้องบูม
สบายดีพี่น้อง
เป็นฮอดขันได้เลยลูก เป็นจักอย่างเลย
หมูเป็นจักอย่าง
อ้าวสาผมเป็นแล้ว
ๆเป็นแล้ว
เป็นแล้วลูกสาผมคันบ่เป็นละโปอีกเด้อเมื่อนี่เป็นอยู่บ่สะ
ตาเป็นอาตีเกา
คันบ่เป็นโปอีกเด้อลูก
เกาไทยถ้อย เกาหัวเกาหน้า
ฮะหากระโปแล้วคันบ่เป็น
บกปูว่าสะ
บ่โปได้สิเป็นลูกไผสิมา
บ่โป้เอาเงินอย่างเดียวกู
ไผสิมาเป็นหนูทดลองให้
พิเศษเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพิเศษคือเก่า
โปซาผมมันเป่านะลูก
เฉพาะไอ้
เป็นอยู่บ่
เฉพาะบูมมานี่
คันผ่านคันคันเป็นตัวได้คล่องแล้วก็หยุดบัดนี้ก็โปตัวใหม่อีก โปไปที่ละอย่างละอย่างได้ลูก
กัปตันเลือกกะลูถือจริงๆกะลูน้องภูมิเลยอะ
แม่น้องลิงก็มาแต่เช้าแต่เสี่ยวพี่น้อง
แม่แม่นี่ยังมาลูก
สบายดีพี่น้อง
ถูกับบ่เงาบ่งามจังซี่
กำลังสี
โอ้ยคือมืดแท้แม่น้องลิง
คุณใครให้เจ้าสองโอ้ย มันสะท้อนแสงอะ
แม่น้องลิงเพิ่นกามาแต่เช้าแต่เสี่ยวจักล่างหน้าหรือบ่ความตื่นเต้นของเพิ่น
ยังยังบ่ทันล่างหนา
บ่าวกัปตันว่าอ้ายสร้างเสริมสวยคือเห็ดจังซั่นว่าซั่น
เออ
สร้างเสริมสวยคือเห็ดมือยืดอยู่ว่าซั่น
ต่างเชิญช่วย ต่างเชิญช่วยมายืน
ว้ายว่าซั่น
ตื่นแล้วก็มา
ฮะเราไปแต่งหน้าแต่งตาได้คะแนนนี่ไผสิมาเข้าห่านว่าซั่นสร้างเฮ็ดเพิ่นว่า
ขนาดเจ้าของยังบ่งามแหละคนอื่นเขาได้สีขาวให้สีขาวแนวนั้นแหล้ว
เขาวัดกันที่ซีมือเขาบริวัดที่หน้าตาเว้ย
โอ้ยต่างเชิญช่วยก่อนไปเห็นแต่ละคนน่ะมีผู้แจ่ม
ถึงสิบ่งามกับมี
เอาหิไปแต่งลิงอย่าเถียงมันมันอยากให้งาม เพิ่นอยากให้แต่งเพิ่นว่าหาล่ะไปแต่งหน้าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นให้แม่น้องลิงมาแต่งหน้า
ๆเอาแหละต่างเสริมสวยแบบไปแม่นอีหยัง
สร้างเสริมสวยยังมาเฮ็ดมือยืดอยู่เพิ่นว่า
เออลูกค้ากะโอ้ยอันนี้บ่สิมาเสริมให้กูงาม
ลูกค้าก็ได้สิเข้ามาเพิ่นว่า
นี่บ่อันนี้บ่สิมาเสริมให้กูงามขนาดเจ้าของยังจะเป็นอีหยังเขาก็ว่า
ตอนมาเฮ็ดมันเฮ็ดตามมือ
เพิ่นขยันได้พี่น้องเอ้ยกัปตัน
อยู่
โอ้ยเพิ่นมีกำลังใจเพิ่นเห็นลูกค้าแตกวุ่นวุ่นเมื่อวานนี่
ตาเลย
ยังแนวอันนั้นแนวนั้นก็สิได้เป็นแนวโคมตีนเหี่ยว
มันแนว มันแนวมันเด้พี่น้องเอ้ยสั่งเชิญสวนก็ต้องงามเด้
แม่นทางเสริมสวยก็ต้องงาม
แนวมัน
ป้าเมานี่เป็นสร้างตัดเสื้อผ้าเสียแต่ลังคดข้างหนึ่งยังวะคันลังบ่คดนี่สิใส่โซ่อยู่ อันนี้โซ่ก็บ่งามเลยบ่โซ่ซะ
บ่สู้สัมบ่
บ่ใส่โซ่ซะใส่แต่ธรรมดาธรรมดาเวลาออกงานเนาะ
คัดหน้าก็มีเด้อป้าเมามาคัดหน้าเด้อ
ฮะ อ่าโธ่ไปตาคัดอยู่ได้หนายับหยาบ
อย่าให้เขาพูดใส่เกิบเขามาเด้อ
ป้าเมามาซารอบสองนี่
โอ้มีแต่ขี้ต้มขี้ดิน
ต้อง
แนวนั่งข่อยไปเจ้าคือมาถู
ต้องจ่ายเงินได้พี่น้องเลยบาทนี่มือนะโปมือทำอิฐนะโปให้คนหูจักว่าสั่น
ถ้าป้าเมาอยากซ่ากับให้น้องบูมซ่าให้กับโปคือเก่า
เดี๋ยวสิให้อันพี่น้องมาสะให้น้องบูมโปจนเป็นพอแหละ
น้องบุ้มว่าน้องบุ้มเป็นเนาะ บ่อยากโป
ไม่ไม่ตะกี้นี้ยังบอกว่าไม่เป็นเลย
ยังโบเป็น
ยังบ่เป็นเอาโปอีกลูกให้แม่อะให้อะไรมาให้เสาหลังมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวซาให้แม่เนี่ย
ให้ป้าดำมาลูก
เฮ็ดผมให้ป้าดำป้าดำ
ต้องต้องต้องโปจนเป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะอัน
เอ้ามันก็ยัง
อันไล่อันคิดเงินเล็กๆน้อยๆเนาะคันโตมันยากโตโตมันลงทุนหลายหั้นนะอย่างเส้นยืดผมบอก็คิดเอาแต่ต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะมันจึงสิมีทุนต่อ ก็คือค่าแรงงานนี่เขาก็บ่เอา เอาแต่ค่าน้ำยาจากสัตว์นะเอาจนเป็นพอ
อย่าถือเกิบเขาเด้อนี่เห็นบ่
เอาจนบ้านน้ำมงผมตรงเบิดคู่คนบ่เนาะ
ขาเจ้าเอาไว้หนังมันเอามาเหยียบ
เอาจนบ้านน้ำมงนี่แบบงามเบิดคู่คนพอนะ
สบายดี
เบ้อ
เมื่อนี้ซาวแพงเปลี่ยนสีผม
ทูยาก
ไอ้ยคนหล่อคนหล่อของป้า เมื่อวานนี้ไปทำบุญม่วนไหมครับ
กินข้าว
ม่วนบ่บักลา
กินข้าวบ่ทันล้างปาก
ม่วนบ่เจ้าบอสม่วนบ่ลูก
มันบ่ว่าเห็นบ่ติด
บักหลาไปทำบุญเด้เมื่อวานนี่ม่วนบ่โอ้ย
เอาน้ำซ่ายังมาเนี่ย
มาอยู่คาปูชิโน่ใช่ไหมมาอยู่ในกระตาคือบ่เอามาวางเถอะนะ
เดี๋ยวต้องแต่งให้แม่น้องลิง แต่งให้ป้าดำงามๆเลยบาทนี้เลย ให้ป้าดำมาตำสมตำขาย มันจึงสิเข้ากัน
อยากมาเห็ดยังก็มาเห็ดโลดไผอยากมาขายยังมาขายโลดเปิดในขายอยู่ที่นี่
เปิดให้ขาย มันไผอยากมาขายยังมาโลดบอกกัปตันว่าตอนนี้ยังบ่มีของลง
เปิดในขายบ่เก็บค่าแพ้ค่าที่
ทำความสะอาดให้พ่อ
<laughs>
หาใช้ได้
แมนไผจะขายหยังก็มาเพิ่นว่าบริการทำความสะอาดให้อีกต่างหากมาโลดเพิ่นว่า
มาเด้อไปศึกษาศึกษาได้ไหมแต่ว่าถึงร้อย ออกยายเคี้ยว
ตอนนี้ห้านอันเพิ่นบ่ทันมีอันของขายบอกกัปตัน
คิดกันยังก็คิดแล้วแหล้ว อยากกินหยังก็กะกินไข่ต้มมาม่าปลากระป๋อง
ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมซ่องบ่าวกัปตัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆร้านชายโปรดของชาวแพงน่ะเป็นคนเว้าตรงพี่น้องเอ้ยเว้าตรงไปตรงมา ตรงจนตรงจนตรงอีหลีอลอพุ่นแหละเนาะพี่น้อง
มีหยังเด้มีแต่หำนี่แหละ
ผู้ขายังแปลกใจเลยว่าแม่น้องลิงคือหมักว่ะผู้ขายังแอบรับตาสั่งเลยมันเว้าตรงโพด
บ่แม่นมันเป็นเจ้าพญาเลยน้อยหนึ่ง
แม่น
แม่น้องลิ้นคือมากกว่า
แม่น้องลิงคือหมักว่าหรือมันไปแอบหวานกันสองคนโอ้ยังหงึดอยู่เดียวนี่ฮะบ่หรืออยู่สองต่อสองแล้วไปแอบหวานบ่
เก่า
โอ้ยเว้าคือพี่สังนี่
ถือเป็กจวดคือกันมาจ้ะจวดคือกันนอนตื่นไว้คือกันบ่คือเจ้าแล้วหมักกัน
โอ้ยบ่แม่นคน
ห้ามห้ามนี่เอามานี่ห้ามนี่
คนบอกกี่ทีคนนิสัยคือกัน
ห้าม ห้ามนี่
นิสัยคือกันบ่ขี้ที่พี่น้องถ้ามีน่ะจวด มีแต่หมักแบ่งปันให้อันหมู่ให้คู่หั้นนะพี่น้อง มันละเข้ากันดีหั้นนะคือเว่าบ่ม่วนแท้ว่ะกลับเอ้ยเว้ามันม่วนในกว่าว่ะ
บางเทื่อนะเขียดอยู่สามมื้อบ่เอานำ
เครียดอีกเอ้ยเครียดก็เลิกเลยเป็นได <laughs> เลิกก็บ่เลิกบ่ได้วันนี้คิดฮอดวันนี้เศร้าเครียดแล้วคิดฮอดและลายนี่ พี่น้องเอ้ยป้าเมานั่นสง
มันว่าบ่มวนเลิกเขาเลยนะ
ป้าเมาน่ะสงสารน้องลิงเมื่อน่ะนะแม่น้องลิงน่ะบ่เอาน้องลิงมาน้ำขั้นมาและบ่อยากเมื่อ
อยากนอนน้ำ
อยากนอนน้ำพอกลับว่าซั่นให้เมื่อน่ะป้าเมารู้ต้นป้าเมาเอาลงมาเฮ้ย
มันห้ามบ่เล่งแซงอัน
อุ้มลงมาตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์แม่สิเอาเมื่อใหายอยากนอนน้ำพอกลับ
เมื่อคืนนี้ไปเล่นสไลเดอร์
เล่นอยู่ไสอะนะ
อยู่บ้านโมโหว่าบุญบ้านจะฟ้องเมื่อแต่เมื่อเช้าอีพ่อพ่อทำสไลเดอร์เขามาเห็นยังเอาโมโหว่าบุญบ้านว่าซั่น
อีหลีติ อีหลีติ เออ
งั้นกันอยู่วัดนะตู้สองหน่วย
โอ้ยข้าได้อีลาหูมันใหายปลาพาไปเลย
เออ
เออเมื่อไรเห็นถึมถึมเอาสไลเดอร์มาเห็นอย่างคนหลายหลายใด
อืม โอ้
เล่นจนเมื่อยขึ้นมาและรับขึ้นมา
แต่ขายจักโจกว่านนี่
สี่
แต่ขายสี่โจกนึงติเมื่อนี่บ่ทันได้ขายเด้เนาะน้ำแข็งมาลงแล้วสะ
ตกนะน้ำแข็งยังเก่ายัง
สิมาลุง สิมาลุงยังนำแข็งสอบหนึ่งบ่เพิดสี่จอกเช้ายังบ่เพิดมีแต่มันเปื่อยถิ่มที่
เบิกสิเบิกสิมีขายได้สะนี่
เดี๋ยวเสียวยังเอากาแฟบอ
สิเอาโอ้ยกาแฟกินแหละกินแนวอื่นเลยกินกินโอวันกิมีหยังแหน่
บ่ทันได้ โอ้ติดน้ำมีอยู่
กินโอวันตินเนาะ
ซีนได้ดูกระดาษ
ก็สีอันสีสีอัน
กระดาษเอา
แหกมานให้แม่น้องลิงก่อนเมื่อนี่ฮะก็เปิดห้าน
เอฟซีว่าซุปให้ซุปเจ้าซื้อกันไปซื้อกันมานะเด้อแต่ว่าอะไรอยากควร
<laughs> พี่น้องมือนี่สีอันสีอันเปิดเฮงให้แม่น้องลิงบ่ทันได้ขายมือนี่สิแหกมานให้เฮ้ยหยอกน้องหยอกเอ้ยหยอกเอ้ยหยอกเอ้ย ว่านี่
บ่าวกัปตันน่ะบ่มีเงิน พี่น้องเอ้ยซื้อเครื่องเขาขายกะมีแต่หำ
โอ้ยมึงเน่น้องบอสหนาหักอะไรหยอกเอื้อยมึงเน่
มีแต่งานดองอีกอุ้ยงานดองขี่มาอีกเลย
คุณก็สอนนะ
เอ้
บักไก่ที่มาใส่บัตรเชิญอีกเลย
เอ้ เอ้ยหยอกเอื้อย
อุ้ยโอ้ยวัดมันจะไม่ต้องสร้างเลย
อ้าวคลิปนี้กะยาวสมมาพระควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
ป้าเมาก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อน ฝากติดตามชมคลิปหน้าส่องบ่าวกัปตันเนาะกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อ
คนยังกระแป้งนะหลายหลาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้อันบ่าวกัปตันทำคลิปเนาะ
สบายดีสบายดี
สำบายดีสำบายดีพอกันคลิปหนะ
คนยังกระแป้งก็หลายหลายหักได้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนลำรวยลำรวยเด้อ